ครับผมก็สวัสดี ทุกท่านด้วยครับผม เดี๋ยวมาดูชมกันเหมือนเดิมนะ อันนี้ อืมกำแพงเศรษฐีนะ อันนี้ เป็นกิ่งที่ไม่ใช่เยเมนที่ใหญ่นะ แต่ว่า ออกดอกก็สมบูรณ์ดีนะ เวลาให้น้ำปุ๋ยไปก็ ถือว่าใช้ได้สมบูรณ์ทำให้ดอกไม่ร่วง ถ้าดอกไม่ร่วงก็ถือว่าโอเคนะ ใช้ได้ ก็ไปดูเพชรบรรณานะ เมื่อคืนผมว่าห้าร้อยแปดสิบบาท วันนี้เอาห้าร้อย จริงคู่ละห้าร้อยนะ อันนี้ไม้ปุ้ยหนึ่ง อันนี้ไม้สวยนะ เนี่ยใช่ไหมช่อดอกออกมาแบบนี้เลยนะ เอาห้าร้อยก็พอ ห้าร้อยเนี่ยราคาอยู่ทุนนะเนี่ย อันนี้ผมไปรับมานะ ว่าเพชรบรรณา เขาจะขายแพงด้วย ห้าร้อยเนี่ย ยังไงก็ไม่ได้อะไรหรอกนะหาค่ากล่องออกยังไงก็ขาดทุนยี่สิบบาทอยู่แล้ว อันนี้ห้าร้อยนะคู่ละห้าร้อย พวกนี้ก็ห้าร้อยเช่นกันนะ อันนี้ใบกำลังร่วงมาจะออกดอกกันแล้ว ก็ ประมาณนี้แหละเริ่มมีแค่ดอกออกมาเล็กๆนะ พวกนี้ก็ห้าร้อย ห้าร้อยราคาขาดทุนนะเนี่ยขาดทุนยี่สิบบาท จริง แต่ต้องจำเป็นต้องขาย อันนี้จะเป็นสีแดงนะ แดงก็สวยนะ ไม่บานไม่ขี้หรอกไม่ขี้หรอกหรอกดู แต่ว่าไม้ อยู่ในฝนนาน พอดีฝนหมดแล้ว ก็เลยเริ่มแทงยอดแทงใบ ก็ทำให้กิ่งไม่โตนะกิ่งเล็กว่าอยู่ในช่วงฤดูฝน ไม้จะไม่มีแสงแดดสร้างกิ่งได้ ก็ทำให้ไม่สวย อันนี้จะเป็นซิตี้ สามต้นนี้สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง หมดฝนแล้วต่อไปก็คงจะงามได้เนาะก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะขอบคุณที่มาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณมากเลย ไม้ยังไม่ส่งให้พี่อยู่สองท่านสามท่านที่พี่จองเอาไว้ให้ทำเอาไว้ให้ เดี๋ยวให้ผมหาตังค่าส่งก่อนนะช่วงนี้ กำลัง วุ่นวายอยู่ <laughs> โอเคนะขอบคุณคุณพ่อด้วยคุณแม่ด้วยคุณป้าด้วยคุณน้าด้วยคุณอาด้วยขอบคุณท่านด้วย เดี๋ยววันเสาร์จะให้ลุยงานเต็มที่แล้วครับผมเพราะว่าฝนไม่มีแล้วขอบคุณทุกท่านด้วย ขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ